สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่ทุกคนครับพบพ้อกับตูตาบ่าวอุดรครับพี่น้อง มื้อนี้มา เมนูเส้นครับ แต่เป็นเส้นเกาหลีพี่น้องเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีครับ คูณสองห่อสีแดงๆครับพี่น้องมาเด้อบัดนี้ ได้ต้นหอมญี่ปุ่นมาพร้อมอยากลองเบิ่งพี่น้องมันสิเป็นรสชาติคือหอมไทยบ่ โอ้ รสนี่เป็นรสเผ็ดคูณสองครับมาเด้อมาเด้อฮะ อืม ขอชิมต้นหอมก่อน อืม มันก็สิคือหอมบ้านเราแหละพี่น้อง แต่ความหื้นสิบ่เท่าปานใด อืม อืม ใส่เห็ดเข็มทองนำพี่น้อง มันคือคีบยากแท้ล่ะหึ มามามา อืม กินเข้าไปคำแรกก็ ความเผ็ดก็สิบ่ปานใดพี่น้องเผ็ดแบบกินได้ แต่มันสิมาแบบ มาแบบหลังๆ <laughs> มันสิมานำก้น อืม อืมดัง หอมขึ้นดัง อืม สองห่อพู้นเดะนี่ อืม เริ่มมาแล้วพี่น้อง เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว ความหืนความ เห็นน่ะ หืนนี่พี่น้อง บ่ต่างกันเลยกับหอมบ้านเรา เพียงแต่ว่ามันใหญ่กว่ากัน โอ้ย อืม อ๋อ โอ้ทิชชู่หมดพี่น้อง ตาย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  โอ้ย เพราะเพิ่นว่ามาม่าเกาหลีนี่พี่น้องมักเส้นมัน ว่าเส้นมันสิมีความเหนียว กว่ามาม่าไทยบ้านเรา อืม อ๋อ อืม คักๆพี่น้อง อ่า อ๋อ อ๋อ โอ้ย ตาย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  <laughs> โอ้ย อืม โอ้บ่ไหวพี่น้อง บ่หมด เพราะมันเผ็ดน้ำก้นครับ เอา ผู้ใดรับชมคลิปแล้วนะพี่น้องนะก็อย่าลืมเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ตุตาบ่าวอุดรนะครับทางช่องทาง Facebook Fanpage และช่องทาง YouTube นะครับตุตาบ่าวอุดรนี่แหละพี่น้องเนาะ กับมื้อนี้เมนูมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสองสไปซี่เพิ่นว่า ได้เป่าปากเลยพี่น้องเอ้ย เออ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ตุตาบ่าวอุดรขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ